ฮะ โอ้อย่าทำพี่มิกกี้นะ สวัสดีค่ะ พบกับหนูลิซ่าจอมแก่นนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานเอา ที่นอนมาปูให้เล่นนะคะ มาดูว่าน้องลิซ่า จะเล่นยังไงกับที่นอนสวยๆอันนี้เนาะ เฮ้ยโอ้ยหนูชอบใจจังเลยที่นอนสีสันสดใสมากเลยค่ะ โอ้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ว้า ฮะลิซ่าชอบแบบนี้ ยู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 นั่นแน่ ฮะ โอ้อย่าทำพี่มิกกี้นะเห็นไหมพี่มิกกี้โอ้โหโอ้ตัวนี้ตัวนี้ ลิซ่าเขาชอบอ่าที่นอนที่สีสันสดใสนะคะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีชมพู ลิซ่าชอบมาก มาเร็วลิซ่า มาเร็วมาเร็วแม่ปูที่นอนให้ใหม่แล้วเร็ว หนูลิซ่าจอมแก่นเจ้าขา ไหนเอ่ย ใครเห็นลิซ่าเอ่ย ลิซ่าไปแอบอยู่ตรงไหนนะ หืมหืมหืมนู่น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  ลิซ่า มาเร็วเจ้าค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลิซ่าน้อย หืมหืม วู้วู้วู้จุกคู ถูกใจถูกใจนะคะถูกใจ ไหน อย่าทำพี่มิกกี้อย่าทำพี่ไทเกอร์แรงนะลิซ่า เล่นเบาๆนะจ๊ะ สาวน้อยจอมแก่น จ้าจ้าหนูจะเล่นเบาๆนะจ๊ะ <laughs> พ่อจ๋าไม่อยู่แม่แม่ควานก็เลยปูที่นอนให้หนูเล่นพอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ พอได้ดูความล่าเริงของเขาเนาะนะคะ ดูพัฒนาการของสาวน้อยลิซ่าเอ๊ะเอ๊ะโหย เฮ้ยเฮ้ย ตั้งท่ารับอะไรลูก โหโหโห โหโย โหโห โอ้ เล่นเสร็จก็ไปฟ้องแม่จ๋านะคะ แม่โยกมาเล่นด้วยกันไหม อืมลิซ่าจะมาชวนแม่โยกเล่นด้วยกัน จ้า ที่นอนของหนู ยูยีหมดเลยลิซ่า ดูนะว่าจะมาไหม อืม มาอีกรอบแล้วจ้ามาอีกรอบแล้วมาอีกรอบแล้ว แน่ เริ่มจากการสำรวจเบาๆ อันน่าดูชิฮะฮะ โอ้โหลิซ่าเท้าไฟมาก เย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  ดูนะดูนะคะดูนะคะ ดูนะดูนะดูลิซ่าทำนะ ลิซ่าจะเล่นเบาๆนะ หืม โอ้โห โอ้โห แม่หนู แม่หนูลิซ่า ฮะ ฮันเน่ ฮันเน่ เดี๋ยวจะลองแกล้งลิซ่าดูนะ โอ้ยเหยียบไว้เลยแล้วแม่ควานก็ดึงไว้ฝั่งนี้นะ มาเรามาชักเขย่อกันลิซ่าเรามาชักเขย่อกัน ฮะ แกล้งลิซ่าก่อนนะ นะแต่ลิซ่าเขาฉลาดมากเลยแม่จ๋า เขาเหยียบผ้าห่มไว้ เขาเหยียบที่นอนไว้ หืมหืม หืม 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 หืมหืม เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยสู้ลิซ่าไม่ได้ดูโอ้โห โอ้ดูดู โอ้แม่ขอหน่อยเดี๋ยวจะแกล้งลิซ่ากันแม่แม่จ๋ามา ช่วยกันดึงอึ๊บ อึ๊บโอ๊ย เฮ้ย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 สู้ลิซ่าไม่ได้โอ้โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไปแล้ว แม่ ไปฟ้องแม่หยกแล้วจ้ะว่าเจอแม่จ๋าแกล้งเอาแล้ว ไหนลิซ่า หืม ใคร ยูคู เฮ้ยลิซ่าลิซ่า โอ้ลิซ่าหัวขมำแล้วหนึ่ง โอ้โหหน้าจิ้มดินเลยไปเลย ไหนจามตามจับลิซ่าน้อยกันดีกว่าแม่จ๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหนไปทางไหนฮะ ลิซ่าจะไปทางไหนไปทางไหนเฮ้ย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 จู้ ไม่จะเอานะเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราต้อง เราต้อง แกล้งลิซ่ากันนะคะ ด้วยการ ขโมยที่นอนนะคะสีของสดใสนี้ นั่นแน่นั่นแน่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เอาไม่ยก นี่ เอามา โอ้โห โอ้โห ศึกแย่งกับลิซ่าไม่พอศึกแย่งกับแม่หยกอีกนะคะ โอ้ลิซ่าสุดยอดไปเลย เนี่ยยังยังไม่หยุดนะ <laughs> ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดยังไม่หยุดดีด้าเลยค่ะนี่แม่ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ย มาเร็วลิซ่า ไฮ ไฮมาเร็วมาเร็วเฮ้ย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 โอ้โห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  โอ้โห ลิซ่านี่สุดยอดจริงๆเลยดูดู ดูดูจะไปทำยังไงต่อนะคะ เอาที่นอนหนูขึ้นมานะ เอาของหนูมา ตะนัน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  ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ วิ่งไวมากนะคะโอ้โหแม่ควานสู้กับแรงลิซ่าก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะคะเมื่อกี้ ไปแล้ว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  เนี่ยเดี๋ยวนะคะ เอาเอาเอา เอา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 เฮ้ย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 โอ้จุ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  ฮะ ฮะ เอาไง เสียงใคร ใครมาฮะ ฮะ ลิซ่า อ้าวงงเฉยเลย อ้าวฮะ ฮะ เอาเอาเอา อุ้ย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  อุ้ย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  มาเร็ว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  come on please มาเร็วจ้า ลิซ่าเหนื่อยแล้วนะคะลิซ่าไปอ้อนแม่จ๋าแล้วนะ ลิซ่าไปอ้อนแม่หยกแล้วดูค่ะโอ้โห โอ้โหดูความท่านั่งของหนูโอ้โห อนาคตต่อไปหนูก็คงจะกินนมแม่หยกแบบนี้นะคะดูค่ะดูค่ะ โอ้น่ารักสดใสจริงๆนะ ถ้าชอบคลิปของหนูลิซ่านะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคลิปใหม่ๆนะคะของหนูลิซ่านะคะในทุกๆวันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่หยกและหนูลิซ่าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ